คบกันไปครับทีนี้เขาก็บอกว่า แต่ก่อนนะเขาเที่ยวเยอะนะเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เที่ยวแล้ว
อืม
แต่ผมก็อ๋อเขาน่าจะปรับตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่ว่าสังคมเขาเนาะก็คือเขาก็เป็นคนดื่มอยู่แล้วเพื่อนเพื่อนเขาก็ดื่มอะไรตอนเราเพื่อนมาเขาก็ชวนกันไปเงี้ยครับเราควรจะหยุดตรงนี้เลยไหมหรือว่าเราควรจะปรับให้เขาให้เข้ากับเขาอะครับ
<chuckles> นั่นคือคำถามของเจมส์เหรอคะที่อยากถามพี่อ้อยพี่ฉอดเหรอคะ
คำแนะนำยังไงบ้าง ครับ ใช่ครับ
Club Friday
อยู่ตำแหน่งไหนในความสัมพันธ์
อยู่ตำแหน่งไหนในความสัมพันธ์ค่ะเจมส์
ผมคบกับแฟนครับ
อืม
คบมา6 ปีครับ
ค่ะ
ก็ระหว่างที่คบมาเขาก็เป็นคนที่เที่ยวครับอยู่กันไปครับก็หวังว่าเราจะรับได้อะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะ
ก็ ล่าสุดก็เขาก็ไปอีกครับแล้วทีนี้ผมก็ให้เขาเลือกว่าระหว่างเที่ยวกับผมเนี่ยจะเลือกอะไรเขาก็ปรากฏว่าเขาก็เลือกที่จะเที่ยวครับผมก็เลย
อ้าวแล้วตอนที่เขาไปเที่ยวเราไม่ได้ไปด้วยเหรอคะเจมส์มีไปด้วยไหม
ผมไม่เคยไปเลยครับเพราะผมไม่ชอบครับผมไม่ชอบดื่มไม่ชอบเที่ยวครับ
อ๋อค่ะ
ผมคิดว่า เดี๋ยวเราจะเป็นแบบแผ่นเดียวกันแล้วอะไรเงี้ยหยุดเที่ยวได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
อา
อืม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 
เข้าใจไหมครับ
ความถี่ขนาดไหนคะไหนดูซิ
อ่า เขา คนนี้เขาไม่ได้ถี่ครับแต่ว่ามันผมไม่อยากให้เขาไปเลยพอวันนั้นผมก็ เขาไปร้านเหล้าแล้วผมก็ไปผับต่อผมก็เลยถามว่าจะเลือกอะไรผมก็
อืม
เขาก็เลือกร้าน เขาไปเที่ยวต่อครับ
ค่ะๆ
ผมก็เลยตัดขาดเลยวันนั้นต่อมาผมก็ได้ไปเล่นแอปครับ ผมก็ปัดปัดไปไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งครับน่ารักมากเลยครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าในรูปโปรไฟล์เขานี่เขาจะน่ารักนะแต่งตัวน่ารักแล้วก็อยู่ตามคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยชวนเขาไปเที่ยวครับก็เลยไปรับที่บ้าน
อืม
ครั้งแรกที่ผมเห็นเขาว่าโอ้คนนี้น่ารักจังอะน่ารักกว่าในรูปอีกอ่ะ ก็เลยหลงรักแบบหลงรักทันทีเลยครับ
<chuckles> ดูเสียงสิ
ค่ะ
โอ้โฮค่ะ
แล้วเขาก็เป็นคนที่น่ารักมากครับพูดจาน่ารักแล้วก็ น่ารักจริงๆ
อ๋อจ้ะๆๆเข้าใจแล้ว
ทีนี้ผมก็ คบกันไปครับ
เออๆค่ะ
คบกันไปครับทีนี้เขาก็บอกว่า แต่ก่อนนะเขาเที่ยวเยอะนะเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เที่ยวแล้ว
อืม
แต่ผมก็อ๋อเขาน่าจะปรับตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่ว่า สังคมเขาเนาะก็คือเขาก็เป็นคนดื่มอยู่แล้วเพื่อนเพื่อนเขาก็ดื่มอะไรตอนเราเพื่อนมาเขาก็ชวนกันไปเงี้ยครับ
ค่ะๆ
ผมก็ลองดูอะลองดูอะให้เขาไปอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่เวลาเขาไปอะผมก็รู้สึกแบบเป็นห่วงครับ
แล้วเจมส์ไม่ไปกับเขาอะคะเขาชวนบ้างไหมคะ
เรารอที่จะ เขาก็ชวนครับแต่เขาก็รู้ว่าผมไม่ไปครับ
พี่ไม่แน่ใจจริงๆนะเจมส์เพราะว่าบังเอิญว่าอันนี้เป็นผู้หญิงอีกหนึ่งคนแล้วถูกไหมคะพี่เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะหรือบางทีเราสุดโต่งไปหรือเปล่าแต่เพียงแต่เจมส์เองก็ดันเป็นคนที่ก็ไม่ไปไงแล้วดันมาเจอแฟนซึ่งเป็นคน
ผม ครับคน อ่า
อีกแล้ว <chuckles> อีกแล้ว
ชอบเที่ยวแนวนี้อีกแล้วอะ
อีกแล้วใช่ครับ
ทั้งที่รูปแรกนี่อยู่คาเฟ่นะคะ
ใช่
ชีวิตจริงอยู่ร้านเหล้านะ
คือผมใช่ครับ
แล้วยังไงคะคราวนี้จะเลิกอีกปะ
ทีนี้ผมก็เลยไม่คบกันมาประมาณ 4 เดือน5 เดือนแล้วครับก็คือคุยกันแล้วทีนี้ผมก็รู้สึกว่าถ้าคบกันไปอ่ะยังไงเราก็ต้องเลิกเหมือนคนเก่าอยู่ดีเพราะว่าผมได้ถามเขาแล้วว่า
ค่ะ
มันลดได้ไหมเราสามารถแบบกลับตอนเที่ยงคืนได้ไหมไม่คุยไม่เกินเที่ยงคืนได้ไหมเขาก็ว่าอันนี้ให้ไม่ได้จริงๆ ผมก็เลยเรียกว่า
เขาไปเที่ยวบ่อยขนาดไหนคะเจมส์คนนี้
ก็เลยบอกว่า บ่อยกว่าคนเก่าอีกครับเราควรจะ หยุดตรงนี้เลยไหมหรือว่าเราควรจะปรับให้เขาให้เข้ากับเขาอะครับ
<chuckles> นั่นคือคำถามของเจมส์เหรอคะที่อยากถามพี่อ้อยพี่ฉอดเหรอคะ
คำแนะนำยังไงบ้าง ครับ ใช่ครับ
ค่ะเจมส์คะพี่อ้อยว่าอย่างนี้ในแต่ละคนความสุขของเขาไม่เหมือนกันทุกคนมันมีความสุขในส่วนตัวคราวนี้พี่ไม่อยากให้มันเป็นข้อเดียวที่จะทำให้เจมส์บอกเลิกคนนั้นคนนี้เพียงเพราะว่าเธอไปเที่ยวร้านเหล้าอ่ะ เจมส์ก็ต้องมานั่งชั่งน้ำหนักเหมือนกันว่านอกเหนือจากการไปเที่ยวร้านเหล้าชีวิตรูปแบบอื่นๆของเขาคลิกกับเราหรือเปล่าเช่นอุ๊ยพี่เขาเป็นเพื่อนคู่คิดที่ดีมากพี่เขาเป็นคนที่ฟังผมเสมอเฮ้ยพี่เขาเป็นคนที่เข้ากับคุณพ่อคุณแม่ของผมได้หรือเขาเป็นคนใส่ใจมากๆ
ครับ
คือคนเรามีคุณสมบัติอีกเยอะ
เลย ใช่ค่ะมันไม่ใช่แค่ว่าเป็นร้านเหล้าเสร็จปั๊บตัดทิ้งร้านเหล้าเสร็จปั๊บตัดทิ้งอะแต่ในเมื่อเรามีแฟนในแนวนี้แล้วเราอยากรู้ไม่ใช่เหรอคะว่า ฉันคิดมากไปหรือเปล่ากับการไปร้านเหล้า เฮ้ยฉันคิดมากไปหรือเปล่าที่แบบไปตัดสินเธอจากการแค่ว่าก็เธอเป็นคนชอบปาร์ตี้ พี่กลัวว่าเราจะตัดโอกาสอะไรอีกหลายอย่างในชีวิตทั้งๆที่เธออาจจะเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากก็ได้เพียงแค่แล้วแปลกตรงไหนก็เธอชอบเที่ยวเจมส์ล่ะคะเจมส์มีอะไรที่เป็นความสุขของเจมส์บ้างในชีวิตของเจมส์
อยู่บ้านครับ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านแล้วก็เที่ยวกับแฟนกับครอบครัวแค่นั้นแหละครับ
สมมุติว่าถ้าเกิดว่าแฟนบอกว่าเมื่อไหร่จะเลิกติดบ้านแบบนี้ ออกไปเที่ยวต่างจังหวัดกับฉันเดี๋ยวนี้หรือเธอเลิกติดบ้านได้ไหมอะเหงาจะตายอยู่แล้วอย่างเงี้ยเจมส์เปลี่ยนได้เหรอ
เอ่อ
ใช่ป่ะเพียงแต่พี่แค่รู้สึกว่าเจมส์อย่าตัดสินใครเพียงแค่ข้อนี้ข้อเดียวถ้าเกิดบังเอิญมันมีข้ออื่นที่คนเราคลิกกันเนี่ยมันก็สามารถที่จะอะลุ่มอล่วยได้แต่อย่างน้อยมันทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อที่สุดแล้วไอ้สิ่งที่เรานั่งอยู่ในบ้านแล้วนั่งจินตนาการว่าไปร้านเหล้ามันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้แน่ๆเลยอะไรก็ตามถ้าได้เห็นซะเราจะไม่กลัวเท่าที่เรายังไม่เห็นนะคะดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
อยู่ตำแหน่งไหนในความสัมพันธ์